กรมน นายกยืนยันใช่ไหมน้องไบรท์
ค่ะ
ไม่มีแนวคิดจะยุบถึงแม้อดิศรเพียงเกตคุณอดิศร ประธานวิปรัฐบาลจะเห็นด้วยนะกับการยุบกรมน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเพราะคุณอดิศรเห็นว่าเป็นรัฐซ้อนรัฐ
ใช่ค่ะ
หมดยุคเรื่องสงครามเย็นแล้ว มันเป็นเรื่องที่กลับเข้ากรมกอง และยิ่งมีการเปิดเผยงบประมาณจำได้ไหมที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปอ่ะ
4 ปีช่วงของพลเอกประยุทธ์ปี 63 ถึง 66
นั่นหรือถ้าย้อนไป15 ปีเนี่ย130,000 ล้าน
ค่ะ
มาอยู่ในงบประมาณของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจำได้ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ปกติงบกองทัพก็เยอะอยู่พอสมควร นี่ยังมาอยู่กรมนอะไรประมาณนั้นแต่นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ก็เน้นย้ำหลังจากถูกถากถางผมใช้คำว่าอย่างนั้นท่านผู้ชม
เป็นคอมเมนต์ที่อยู่ในโซเชียลมีเดีย
เป็นคอมเมนต์ โพสต์คุณอดิศักดิ์ริมปรุงพัฒนกิจที่ปรึกษาพิเศษเครือเนชั่น แชร์ข่าวการให้สัมภาษณ์ของนายกนี่ ท่านผู้ชม นี่ คุณอดิศักดิ์บอกขอไม่เห็นด้วยกับคุณเศรษฐาที่ประกาศเอาใจทหาร
ไม่มีแนวคิดยุบหน่วยงานมิหนำซ้ำยังไปเพิ่มบทบาทที่ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานราชการอื่นๆ
ก็คือจะให้เอาที่มาให้เกษตรกรทำหมากินรวมถึงจะไปช่วยขุดคลอง คนเศรษฐาเขียนตอบว่า
ไม่ได้เอาใจทหาร เอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง ผมก็พูดไปแล้วว่าการทำงานของหน่วยงานนี้จะต้องเน้นเรื่องการพัฒนาไม่ใช่แค่ป้องกันอย่างเดียว
ตามได้เสนอข่าวไป กรมนไม่ได้ในเรื่องการป้องกันเรื่องพัฒนาด้วย คุณอดิศักดิ์ตอบกลับอีก
บอกขอบคุณท่านนายกที่ตอบครับแต่อย่า
แต่อยากให้ไปทำการบ้านนะ
มากกว่านี้เรื่องบทบาทของกอรมนที่ผ่านมาว่าทำงานที่ควรจะทำหรือไม่ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นหรือไม่คุ้มค่ากับงบประมาณรายจ่ายปีละกว่า 7,000 ล้านหรือไม่อย่าเพิ่งรีบพูดว่าจะไม่ยุบกอรมนแล้วเพิ่มบทบาทให้อีก
นี่ แล้วยังไงต่อท่านผู้ชม
ท่านนายกก็รีโพสต์คุณอดิศักดิ์ค่ะแล้วก็ตอบ
ตอบอีก นี่ตอบกันแบบ โพสต์ต่อโพสต์เลย
ท่านตอบอีกบอกจะทำการบ้านมากขึ้นเรียนรู้งานซึ่งกันและกันและปรับให้เข้ากับบริบทของสังคมปัจจุบันโดยดูแลเรื่องสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนไม่ให้ถูกคุกคามโดยอำนาจรัฐ
อันนี้เหมือนไม่ตอบไหม อ่ะขณะเดียวกัน มีอีก
อีกโพสต์หนึ่งเป็นโพสต์ของคุณสุทธิชัยหยุ่นค่ะระบุว่าหมดยุคผีคอมมิวนิสต์มีกอรมนไว้ทำไม เนี่ยค่ะก็คือเขียนข้อความยาวหน่อยนะคะบอกว่า
สงครามเย็นหมดยุคคอมมิวนิสต์
คอมมิวนิสต์กลายเป็นมิตรสนิทของรัฐบาลซีโต้ถูกยุบ
ซีโต้ ถูกยุบ มะกันจูบปากเวียดนาม
มักกันจูบปากเวียดนาม
แต่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาบอกต้องมีกรมนเอาไว้ ไม่สนใจฟังเหตุผลของคนที่เสนอ แม้แต่คนในพรรคเพื่อไทยเองให้ยุบปรับแก้ไขกลไกที่เกิดจากยุคทหารครองเมืองเครื่องหมายตระหนกตกใจ
ค่ะ
คุณเศรษฐาเข้ามาตอบนะ
ไม่เคยไม่รับฟัง ไม่เคยไม่สนใจ แต่เป็นการเห็นต่างแล้วจะพยายามพัฒนาทุกๆองค์กรให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลก โดยเน้นย้ำให้หน่วยงานนี้เน้นไปเรื่องการพัฒนาและดูแลพี่น้องประชาชน ทุกๆองค์กรก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง แต่การที่โลกเปลี่ยนแปลงไปไม่ได้หมายความว่าต้องยกเลิกองค์กรนั้นๆ
นี่ท่านผู้ชม นี่ยังไม่นับวันก่อนที่บอกไม่มีนโยบายจะยุบเดี๋ยวจะมีข่าวดีแล้วไปแถลงที่กรมนที่สวนฤดี ว่าขอบคุณชื่นชมกองทัพ
2 เดือนเห็นผลเป็นรูปธรรมเลย
ให้การบ้านไปไม่เกิน2 เดือนที่เห็นผลมอบที่ดินมาให้ 9,600 กว่าไร่ใช่ไหม
ค่ะ
ให้ไปให้เกษตรกรเช่าเนี่ยต้องไป นี่ความจริงมันมีรายละเอียดพี่หาสักนิดหนึ่งมันไหนวะ แป๊บหนึ่งท่านผู้ชมเดี๋ยวดูตรงนี้นิดหนึ่ง
ค่ะ มี
เดี๋ยว
อื่น
คือ คล้ายๆกับว่ายังไงนะ ต้องชื่นชมเขา ก้าวไกลว่ายังไงก้าวไกลมี 2คนคุณณัฐชาก่อน
คุณ ค่ะ คุณณัชชาบุญชัยอิสวัสดิ์
ณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์ซึ่งมีปืนเยอะนะคนนี้ ตอนแจ้งบัญชีทรัพย์สิน
ค่ะบอกว่านายกเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้งดังนั้นไม่ต้องกลัวทหารมากขนาดนั้นการยุบกอรมนเป็นเรื่องที่เมื่อครั้งตอนที่อยู่ฝั่งเดียวกันน่ะก็คิดเหมือนกันว่ามันเป็นรัฐซ้อนรัฐแต่พอมีอำนาจในวันนี้เห็นอาการขี้หดตดหาย
ขี้หดตดหาย
กลัวอะไรทหารขนาดนั้นบอกจะแถลงข่าวใหญ่ก็อุตส่าห์ดีใจคิดว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างที่แท้ก็แค่ไปขอร้องทหารว่ามีอะไรให้พอคืนให้ประชาชนได้บ้างขอนายกเอาไปแถลงข่าวใหญ่หน่อยสุดท้ายได้มาแค่ที่ดินที่เป็นของประชาชนเอามาคืนประชาชนแล้วจะบังคับให้ประชาชนดีใจอีกหรือในวันที่ให้ความเห็นสนับสนุนการอยู่ต่อของกอรมน ท่านก็ไม่ได้คิดถึงคนที่ต่อสู้เคียงข้างพรรคเพื่อไทยที่ทำให้ท่านได้เป็นนายกในวันนี้บอกดีใจนะที่คุณอดิศรเพียงเกษประธานวิปรัฐบาลความจำยังดียังเห็นด้วยกับการเสนอยุบกอรมน ไม่ให้อยู่กันไปแบบรัฐซ้อนรัฐอีก
ก็จะเป็นประเด็นหนึ่ง คุณรอมดอนเมื่อวานนี้ รอมฎอนขออภัยถ้าอ่านผิด
ค่ะคุณรอมฎอนปันจอ
รอมฎอนปันจอก้าวไกล ซึ่งเมื่อวานนี้ก็แถลงย้ำอีกทีหนึ่งว่า นายก ต้องเปิดโอกาสให้สภาได้ถกเถียงกันเพราะประธานรัฐสภาเนี่ยตีความเป็นกฎหมายทางการเงินต้องไปผ่านนายกรับรอง
ค่ะ
นายกรับรองเข้ามาให้สภาถกเถียงใช่ไหม
ค่ะคือมันเป็น1ใน5ร่างกฎหมายที่จะเปลี่ยนประเทศคุณรอมฎอนบอกในการปฏิรูปกองทัพทำให้กองทัพอยู่ห่างออกไปจากการเมืองมองว่าบทบาทของกอรมนเนี่ยพยายามจะจัดวางให้คนที่คิดต่างเป็นศัตรูคู่อาฆาตโดยเห็นว่าหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยควรไปทำหน้าที่ รั้ว ไม่ใช่เอารั้วเข้ามาในพื้นที่ของพลเรือน แล้วก็ย้ำไปที่ท่านนายกเศรษฐานี่แหละค่ะเรื่องตัวร่างกฎหมายฉบับนี้ ถูกวินิจฉัยโดยประธานรัฐสภาว่าเป็นร่างกฎหมายเรื่องการเงิน ดังนั้นก็ต้องให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยให้คำรับรอง ดังนั้นก็เรียกร้องว่านายกควรเปิดทางให้สภาได้ถกเถียงกันเรื่องนี้ เพราะถ้าหากไม่เปิดโอกาสอาจจะทำให้ภาพลักษณ์รัฐบาลพลเรือนที่มีอำนาจเหนือกว่ากองทัพเนี่ยมัวหมองไป
การยุบกรมนมีเหตุจำเป็น
อะไรนะ
อยู่หลายประการด้วยกันนะครับหนึ่งในเรื่องนั้นก็คือการพยายามทำให้ความมั่นคงเป็นเรื่องของประชาชนเป็นเรื่องของพลเรือนทำให้กองทัพเนี่ยนะครับอยู่ห่างหรือว่าอยู่ออกจากการเมืองมากที่สุดนะครับเราเห็นว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงซึ่งควรจะมีหน้าที่และอำนาจที่จำกัดอยู่เพียงการรักษาบูรณภาพแห่งดินแดนนะครับควรทำหน้าที่ของรั้วไม่ใช่เอารั้วเนี่ยนะครับเข้ามาในห้องนั่งเล่นเอารั้วเข้ามาในครัวหรือแม้กระทั่งในห้องนอนในพื้นที่ของพลเรือนนะครับผมอยากจะเรียกร้องให้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับให้คำรับรองนะครับต่อร่างกฎหมายฉบับนี้และเปิดทางให้สภาผู้แทนราษฎรได้มีการพิจารณาต่อไปนะครับผมเกรงว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับจะเป็นถ้าท่านตอบไม่ให้คำรับรองเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ภาพลักษณ์นะครับของรัฐบาลพลเรือนที่ควรจะมีอำนาจเหนือกว่ากองทัพเนี่ยนะครับมัวหมองไป
นั่น ฟังที่ เห็นด้วยกับนายกขอบคุณเราไม่เห็นด้วยกับการยุบ คุณธนกรวังบุญคงชนะสสก้าวไกลน้องไบรท์
ค่ะ บอกขอคัดค้
ข้องใจก้าวไกลนะ
านเลยคือไม่เห็นด้วยขอเป็นอีกเสียงหนึ่งไม่เห็นด้วยกับการยุบกอรมน แล้วคุณธนกรก็บอกว่ากอรมนเนี่ยมีบทบาทสำคัญในการปกป้องรักษาความมั่นคงภายในถ้ายุบไปอาจจะทำให้ประเทศไทยสูญเสียความสามารถที่จะรับมือกับภัยคุกคามเหล่านี้เห็นด้วยกับท่านนายกเศรษฐาแล้วก็ท่านรัฐมนตรีกลาโหมคุณสุทินคลังแสงที่ไม่มีแนวคิดจะยุบกอรมน แล้วคุณธนกรก็บอกว่าคนที่สนับสนุนให้ยุบกอรมนน่ะอาจจะมองว่ามีอำนาจมากเกินไปอาจจะนำไปสู่การละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วก็ถูกมองว่าเป็นหน่วยงานที่ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นที่มีอยู่ขอตั้งข้อสังเกตว่าการให้เหตุผลเหล่านี้มีเรื่องอื่นแฝงอยู่หรือไม่ การตัดสินใจว่าจะยุบกอรมนหรือไม่ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของรัฐบาลและสภาควรจะพิจารณาถึงข้อดีข้อเสียอย่างรอบคอบ
คุณธนกรไม่ใช่สกก้าวไกลใช่ครับเป็นสสรวมไทยสร้างชาติ
ใช่ค่ะเป็นรองหัวหน้าพรรค
ถ้าผมพูดผิดไปขออภัยมันติดกันอยู่ไง อ่ะ ฟังเสียงคุณธนกรมีไหม
ผมขอตั้งข้อสังเกตนะครับว่าการที่ผู้ที่เสนอร่างยุบกรมนเองเนี่ยก็ถูกกรมนเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีในความผิดในเรื่องของความมั่นคงหลายคดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมาดูว่าการเสนอกฎหมายเนี่ยเพื่อยุบหน่วยงานที่เป็นคู่กรณีของตนเองจะเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่นะครับ จึงอยากจะฝากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ติดตามข้อมูลข่าวสารรอบด้านนะครับ แล้วก็พิจารณาถึงเหตุถึงผลนะครับ แล้วก็ควรที่จะมีกอรมนอยู่หรือไม่นะครับสำหรับผมเองเนี่ยผมคิดว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องมีอยู่นะครับ
นี่ท่านผู้ชม อ่ะนี่คือประเด็นที่น่าสนใจอยู่นะ